ครับและลำดับถัดไปนะครับเป็นการนำเสนอการทำงานในรูปแบบลำปางโมเดล โดยรองผู้อำนวยการด้านพัฒนาระบบบริการและสนับสนุนบริการสุขภาพโรงพยาบาลลำปางนายแพทย์นิพนธ์เฉลิมพันชัยเชิญครับ
สวัสดีครับ ท่านรัฐมนตรีและผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขทุกท่าน กับผมนายแพทย์นิพนธ์เฉลิมพันชัยเป็นตัวแทนของ สาธารณสุขจังหวัดลำปางและก็โรงพยาบาลลำปางจะขอนำเสนอเรื่องของลำปางโมเดลซึ่งไม่มีที่ไหนเหมือน ลำปางโมเดลคืออะไรลำปางโมเดลก็คือหลักการพัฒนาที่พึ่งพาตนเอง โดยการแบ่งปันทรัพยากรที่มีในจังหวัดให้ทุกที่ แล้วก็พัฒนาพร้อมกันทั้งจังหวัด เราโชคดีที่เรามีโรงพยาบาลศูนย์ลำปางที่มีความพร้อมมีโรงพยาบาลชุมชนอีก12แห่งและยังมีโรงพยาบาลของกรมการแพทย์อีก2แห่ง ทุกอย่างอยู่ในกำกับของ สาธารณสุขจังหวัดลำปางทำเป็นเนื้อเดียวกัน โดยมีการแชร์ resource มี HR Development ทุกอย่างมาสามารถทำได้ที่โรงพยาบาลลำปางนะครับ แล้วใช้เทคโนโลยีเป็นแกนกลางในการพัฒนา ถ้าเราดูจากยอดผู้ป่วยนอกกับผู้ป่วยในจะเห็นว่าผู้ป่วยนอกเนี่ยเพิ่มขึ้นปีหนึ่งประมาณ 8% ส่วนผู้ป่วยในเกินครึ่งมานอนในโรงพยาบาลลำปางอันนี้คือต้นเหตุสำคัญที่ทำให้เราต้องพัฒนาศักยภาพของโรงพยาบาลชุมชน ถ้าไม่อย่างนั้นจะเกิดความแออัดมากขึ้น จากข้อมูลสถิติที่เรามีเราพบว่า 65% เป็นกลุ่มคนไข้ที่ถือสิทธิ์ประกันสุขภาพถ้วนหน้า มี 17% เป็นเบิกตรงแล้วก็มีสิทธิ์ประกันสังคมอีกประมาณ 10% เราโชคดีที่กว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นคนไข้ที่ใช้สิทธิ์3กองทุนหลัก มีเพียงแค่ 0.2% เท่านั้น ที่ต้องขออนุเคราะห์ มีการสำรวจความต้องการของผู้ป่วยพบว่าผู้ป่วยในจังหวัดลำปางเป็นผู้ป่วยที่ต้องการการรักษาที่ได้มาตรฐาน มีความรวดเร็ว ทันสมัย และขอให้มันเบ็ดเสร็จในจังหวัดไม่ต้อง refer ออกนอกจังหวัด ทุกอย่างถึงได้พยายามทำเป็นโมเดลขึ้นมาโดยเริ่มจาก7กลุ่มโรคนี้ก่อน 1 คือกลุ่มที่ต้องผ่าตัด 2 เป็นกลุ่มที่เป็นการตั้งครรภ์ที่ low risk 3 บาดเจ็บศีรษะกับ stroke 4 เป็นกลุ่มออทิสติก 5 มะเร็ง 6 โรคไตเรื้อรัง 7 เป็นคนไข้ที่หนัก จำเป็นต้องใช้ ICU โรงพยาบาลลำปางมีความพร้อมระดับหนึ่ง ที่สามารถจะ รองรับการบริการได้เรามีทั้งหมด 743 เตียงนะครับมีอัตราครองเตียงปัจจุบันอยู่ที่ 76% 96% นะครับมีค่า CMI อยู่ที่ 2.15 เราสามารถผ่าตัดได้ทุกแบบ ทั้งการส่องกล้อง การใช้ robot ซึ่งเทคโนโลยีพวกนี้ก็สามารถถ่ายทอดให้กับโรงพยาบาลชุมชนได้ โดยการถ่ายทอดให้โรงพยาบาลชุมชน เราสนับสนุนศัลยแพทย์ไปเป็น full time ให้โรงพยาบาลเกาะคา1ท่าน นอกเวลาราชการยังสนับสนุนให้ศัลยแพทย์ไปช่วยอยู่เวรที่โรงพยาบาลชุมชนอีก 2 ท่าน มีการสนับสนุนให้พยาบาลเข้ามาฝึกใน ICU และในห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลลำปาง เพื่อให้พร้อมที่จะรับบริการในโรงพยาบาลชุมชน เป็นศูนย์สอน gastroscopy colonoscopy ทั้งในจังหวัดลำปางและนอกเขตจังหวัดลำปาง โรงพยาบาลข้างเคียง รวมทั้งโรงพยาบาลเอกชน เราไม่ได้มองว่าโรงพยาบาลเอกชนเป็นคู่แข่ง แต่มองว่าเป็นพันธมิตร การพัฒนาให้โรงพยาบาลชุมชนสามารถดูแลผู้ป่วย ทั้งเด็กทั้งสูได้ต้องพัฒนาคู่กัน เด็กกับสูต้องไปด้วยกัน ถ้าไม่อย่างนั้นสนับสนุนเพียงบางอย่างจะไม่ได้ผล ในผู้ป่วยมะเร็ง เราโชคดีที่มีโรงพยาบาลมะเร็งของกรมการแพทย์อยู่ในจังหวัดลำปาง และเราก็ดีที่มีแพทย์เฉพาะทางทางมะเร็งทั้งสูสันเม็ดเด็กออโถครบหมดทุกสาขา สามารถให้ chemotherapy จบในจังหวัดได้ และถ้าจำเป็นจะต้องฉายแสงก็ refer ไปที่โรงพยาบาลมะเร็งของกรมการแพทย์ เรามีศูนย์ไตเทียมดูแลผู้ป่วยที่ภาวะโรคไตเรื้อรัง โดยโรงพยาบาลลำปางมีเครื่องฟอกเลือดล้างไต 45 เครื่องทำตลอดวันละ 2 ผลัด และยังไม่เพียงพอก็ขยายไปที่โรงพยาบาลเกาะคา แต่ต้องใช้เทคนิคนิดหนึ่งก็คือต้องตั้งชื่อว่า ศูนย์ไตเทียมโรงพยาบาลลำปาง สาขาเกาะคานะครับสำหรับผู้ป่วยที่ต้องใช้ ICU เรามีเตียง ICU ที่ค่อนข้างจะเพียงพอ โรงพยาบาลลำปางมี 74 เตียง ICU และขยายอีก 8 ในปีนี้ ส่วนโรงพยาบาลเกาะคามี 8 จะขยายอีกเป็น 20 เตียง ICU โรงพยาบาลเถินมี 4 จะขยายเป็น 8 ถ้ารวมทั้งหมดนี้แล้ว ช่วงตุลา 62 ลำปางน่าจะมีสัดส่วนของจำนวนเตียง ICU ต่อแสนประชากรดีที่สุดในเขต และน่าจะดีระดับต้นๆของประเทศ เป็นเตียง ICU ที่พร้อมรับ Fast Track ทุกแบบ จากทั้งหมดนี้เราจะเห็นว่า เราได้สนับสนุน ทุกอย่างไม่ใช่ เพียงเรื่องเงินเรื่องของ แต่เป็นการสนับสนุนเทคโนโลยี เรื่องคนเรื่อง HR ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องหลักมากกว่าที่จะเป็นเรื่องของการสนับสนุนเงิน เงินได้สนับสนุนไป 20 ล้านนะครับ มีเรื่องวัสดุอุปกรณ์ครุภัณฑ์อีก รวมทั้งหมดอีก 19.9 ล้าน โรงพยาบาลเวชชารักษ์ โรงพยาบาลฟื้นฟู ตั้งแต่ก่อตั้งมา ก็ได้เอาเจ้าหน้าที่มาฝึกฝนในโรงพยาบาลลำปาง ทั้ง back และ front นะครับทำหมดทุกอย่าง จนกระทั่งว่าเขาสามารถตั้งตัวได้ สามารถดูแลออทิสติกได้ ปัจจุบันก็ส่งคนไข้ออทิสติกไปดูแลต่อที่โรงพยาบาลฟื้นฟูนะครับ ทั้ง Speech Therapy และ Development Therapy การพัฒนาเทคโนโลยีของโรงพยาบาลลำปางทำทุกรูปแบบ นะครับ Kiosk ที่ท่านเห็นด้านหน้า kiosk ที่ดีต้องเก็บเงินได้ ถ้าไม่อย่างนั้นจะไปติดคอขวดที่การจ่ายตังค์อยู่ดี Smart Queue ตอนนี้ที่ทำกันเยอะๆ ต้องแข่งกันที่ใครสามารถเปลี่ยน waste ไปเป็น value ได้เก่งกว่ากัน Mobile App อาจจะเป็นปัจจุบัน แต่อีก 2-3 ปีต้อง AI เท่านั้น Paperless ต้องเป็น full paperless ครับ จะช่วยได้ และ Speech to Text Medical Record ตอนนี้กำลังพัฒนาคิดว่าภายในปีนี้ได้ใช้แน่นอน น่าจะเบาแรงพยาบาลได้เยอะ Nurse Note ใช้พูดเอานะครับ แล้วกลายเป็นตัวอักษร ทั้งหมดเราพยายามทำเพื่อเพิ่มศักยภาพโรงพยาบาล node ถ้าโรงพยาบาล node มีศักยภาพเพียงพอการ refer เข้าโรงพยาบาลศูนย์จะน้อย เราพัฒนาการ refer เพื่อไม่ให้เกิดภาพรถ refer ชนอุบัติเหตุ เกิดความสูญเสียกับเจ้าหน้าที่ โดยตั้งชื่อว่า Safe Thai Refer ต่อยอดจากโปรแกรม Thai Refer มีการ Refer Back โดยใช้ทรัพยากรร่วมกันทั้งจังหวัด ใช้ระบบ carpool ไปด้วยกันไปทางเดียวกัน ฝากคนไข้ไปด้วยนะครับ Safe Thai Refer คืออะไร Safe Thai Refer มี 3 Safe ครับ Safe Ambulance Safe Driver แล้วก็ Safe Speed Safe Ambulance Ambulance จะต้องมีคุณภาพ ต้องได้มาตรฐาน ต้องมีเข็มขัดนิรภัย Safe Driver เรามีการตรวจแอลกอฮอล์ก่อนออกจากโรงพยาบาลก่อนไป refer ผู้ป่วย มีการสุ่มตรวจ urine amphetamine สม่ำเสมอนะครับ ปัจจุบันพบว่า 100% ของ 83 คนที่เป็นคนขับรถ refer โรงพยาบาลของทั้งจังหวัดตรวจ negative แอมเฟตามีน Speed ก็คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามขับรถเร็วเกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะมี GPS แจ้งเข้ามาที่ศูนย์ ศูนย์ก็จะวอเตือนกลับไปนะครับ จากผลการดำเนินงานที่เราทำมาประมาณ 2-3 ปีจะเห็นว่ายอด appendectomy ของโรงพยาบาลลำปางลดลงกว่าครึ่ง normal delivery ลดลงไป 30% แล้วมันไปไหน มันไปเพิ่มที่โรงพยาบาลเกาะคาครับ คาจากที่ทำไม่ได้ก็เป็นทำได้กว่า 500 ครั้ง ทำ appendix ได้ทำ normal delivery ได้กว่า 500 ครั้งทั้งคู่ ทำให้ยอด sum adjust RW ของโรงพยาบาลเกาะคาสูงขึ้นอย่างชัดเจนนะครับไต่ขึ้นจาก 5,000 ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน 10,000 ใน 1 ปีที่ผ่านมาขึ้นประมาณ 2,000 ซึ่ง 2,000 คูณเงินได้ประมาณ 16 ล้านที่ตกลงไปที่โรงพยาบาลเกาะคา ถ้าใช้โมเดลนี้ในการพัฒนา ในอนาคตโรงพยาบาลเถินน่าจะดีขึ้นนะครับ การเอาเงินสดใส่ลงไปในที่ใดที่หนึ่งไม่ได้ประโยชน์ แต่ต้องพัฒนาทั้งระบบให้เขาถึงจะได้ประโยชน์ ให้เขาเป็นที่พึ่งของโรงพยาบาลข้างเคียง CMI ของโรงพยาบาลลำปางอาจจะลดลงบ้าง เพียงเล็กน้อย แต่ไปเพิ่มให้กับโรงพยาบาลชุมชนที่เป็นโรงพยาบาลโหนด ซึ่งน่าจะได้ประโยชน์กับประชาชนมากกว่า ลำปางโมเดลสรุปแล้วคืออะไร ก็คือลำปางเราไม่แข่งแย่งทรัพยากรกัน ไม่ไปแข่งแย่งกับที่อื่น เพื่อให้เหลือทรัพยากรส่วนกลางให้กับจังหวัดที่ขาดแคลนมากกว่า แต่เราจะแบ่งปันให้กับที่อื่น เราไม่สร้างความแตกแยก เราช่วยกันทำงาน เราไม่ร้องขอ แต่เราจะลงมือทำขอบคุณครับ